นี่ครับสวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง Max side channel นะครับ วันนี้ วันนี้ผมก็ได้ทำการสั่งเจ้ากล่อง สั่งเจ้ากล่องเขาเรียกกล่องอะไรวะกล่อง
ตัด
กล่องรอบตัดนะครับใส่สำหรับสำหรับใส่เวฟร้อยนะครับอันนี้ เป็นกล่องสีส้มนะครับ เดี๋ยวจะมาลองใส่เวฟร้อยกัน นี่ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะนี่ข้างในเขาจะแบบใสมาเลย ข้างนอกกล่องมันจะกล่องค่อนข้างใหญ่นะมันจะใหญ่กว่ากล่องเดิม อันนี้กล่องเดิมมันโคตรกังอ่ะ อันนี้คือกล่องกล่องกล่องแต่งนะครับกล่องแต่งกล่องตัดรอบได้ กล่องกล่องตัดรอบได้จะมีขนาดใหญ่กว่านะ ก็คือว่าถ้าจะยัดยางตัวนี้ใส่ไปก็จะค่อนข้างยากนิดนึง อันนี้ก็เลยทำการต่อ ต่อสายเพิ่มมานะ ก็คือที่ปลั๊กอันนี้ต่อเองนะครับนี่ ก็คือย้ายย้ายย้ายปลั๊กมาเสียบไปข้างบนนะเพราะว่าเพื่อการที่จะได้ปรับตรงนี้ได้นะจะได้ปรับตรงนี้ง่ายๆครับ คือต่อต่อจากปลั๊กที่ที่กล่องตรงตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงใต้ ตรงใต้ถังน้ำมันตรงนี้นะ ถ้าใครสนใจสายตัวนี้ก็สั่งซื้อได้นะ <laughs> ทักแชทได้นะทักเฟซได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเฟซทิ้งไลน์ไว้นะ คือสายไฟตัวเนี้ยผมทำเองนะ ห้าสิบบาทสั่งมาได้เลย นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวกล่องกัน กล่องตัวนี้ก็จะมี
ใส่รีเลย์เดินออก
กล่องนี้นี้กล่องตัวนี้ก็จะมีปรับโหมดนะปรับโหมดมันจะมี Racing Mode อยู่ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า ตรงนี้จะเป็น Racing Mode นะก็คือเหมือนปรับ ปรับไฟป่ะปรับองศาไฟปรับอะไรพวกนี้เนาะ มันจะเป็นอาจจะเป็นปรับองศาไฟแปดระดับแปดโหมดแปดระดับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Speed Limit Mode นะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัว ตัว ล็อกรอบนะครับตัวแบบ ทำให้รอบมันตัดอะไรเงี้ยทำให้รอบไม่เกินอะไรเงี้ยตัวล็อกรอบไว้อะนะมันก็จะตัดตามรอบที่เราตั้งไว้ที่เขามีกำหนดไว้ให้ ที่เขามีให้ก็จะมี ตั้งแต่มีสี่พันรอบ หกพันรอบนะครับเจ็ดพันรอบแปดพันรอบ แล้วก็เก้าพันหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสองนะครับมียันหมื่นสองนะครับผม สี่พันยันหมื่นสองนะปรับโหมดตามนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะลองคร่าวๆให้ดู ถ้าจะลองหมดเลยไหม
เอาแค่หมื่นหนึ่งก็พอถึงหมื่นก็พอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองแบบน้อยที่สุดไปไปไป เอากลางๆกันเนาะเอาหกพัน
อันนี้
เดี๋ยวลองหกพันกับ
สี่พันอยู่
สี่พันเหรอได้สี่พันก็ได้
อันนี้สี่พันอยู่
เดี๋ยวลองสี่พันกับ เก้าพันให้ดูกันเนาะ
อืม
เดี๋ยวลองโหมดสี่พันกับเก้าพันให้ดูเดี๋ยวให้น้องผมปรับให้นะ
เดี๋ยวปรับไปแล้ว
คอมจับกล้องอยู่อันนี้อันนี้รอบเลยนะ
รอบสี่พัน
อันนี้รอบสี่พันนะ
รอบสี่
อันนี้รอบสี่พันนะครับเดี๋ยวสตาร์ท ไอ้กล่องตัวนี้ก็คือมัน จะจะสตาร์ทให้ดูว่ามันใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้รอบสี่พันนะดูดิว่ามันจะตัดไหมอ่ะ ขอทีขอที โอเคโอเคโอเคเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดเป็นโหมด ก็คือการที่เราเอาสายไฟขึ้นมาข้างบนแล้วต่อกล่องตรงนี้มันมันเปลี่ยนง่ายนะมันปรับเปลี่ยนง่ายครับ
เอาอีกรอบหนึ่งเป็นเก้าพันใช่ไหม
อีกรอบนึงมันเก้าพัน ก็ราคาไม่แพงด้วยบอสซื้อเท่าไหร่นะ
สองร้อยเก้าเก้าลดราคา
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองคือว่าทำได้เยอะอยู่นะทั้งปรับองศาไฟได้แล้วก็ จูนรอบตัดได้จูนล็อก limit ได้ อะไร โอ้โอ้ ขอทีขอที พอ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 เดี๋ยวเขาจะด่า <laughs> ข้างบ้านจะด่าพอพอแค่นี้พอ โอเคต่อไปต่อไป อ่ะ อ่า การนี้ครับถ้าเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนเป็นเป็น limit รอบมันก็จะองศาไฟเดิมนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นถ้าจะเปลี่ยนองศาไฟนะครับหรือเป็น racing mode เนี่ยมันก็จะไม่ตัดรอบนะ คือว่ามันก็จะ มันก็จะแบบเครื่องมันจะไปได้สุดเลย มันจะเหมือนองศาไฟเปลี่ยนแล้วมันจะแป๊ดเวลาเราบิด ช่วงท้ายมันจะเดินตามองศาไฟที่เราตั้งไว้นะ โอเคครับดับเลยดับเลย ก็วิธีปรับมันก็จะมีสวิตช์สี่ตัวนะ มีสวิตช์สี่ตัวนะครับมันจะเป็นหนึ่งสองสามสี่เลยไปรู้กล้องเห็นไหม อ่าก็คราวนี้หนึ่งสองสามสี่แล้วก็จะมีลักษณะการปรับให้ดู เขาจะมีลักษณะการปรับให้ดูข้างๆนี้เลย การที่จะไปไว้ก็คือทางนี้ก็อาจจะเป็นองศาไฟตรงนี้ก็จะเป็น ตัวตัดรอบ ตัวรอบตัดนะครับว่าจะให้ตัดช่วงรอบประมาณเท่าไหร่นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณคลิปนี้ เอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าใคร สั่งซื้อตัวนี้แล้วสงสัยว่ามันใช้งานได้จริงได้จริงไหมนะครับผมก็พิสูจน์มาแล้วมันใช้งานได้จริงในราคาสองร้อยบาทนะครับผม ก็คือสั่งซื้อใช้ได้นะ ก็คือรถคาบูมันจะได้ตัดรอบได้นะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ ตอนนี้ก็คือวิธีที่จะดูว่ากล่องไฟเสียไม่เสียนะครับก็คือเราจะดูว่ามันจะมีไฟกระพริบอยู่ตรงนี้นะ ถ้ามีไฟติดตรงนี้ก็คือกล่องใช้งานได้นะครับผมถ้าไฟไม่ติดตรงนี้แสดงว่ากล่อง มีปัญหานั่นเองแค่นี้นะครับผม